ดิฉันติดใจในความดีอย่างประเสริฐของคนคนหนึ่ง เธอเป็นคนดีอย่างประหลาด ซื่อสัตย์ เที่ยงตรง มีศีลธรรมอย่างสูง และมีศรัทธาในการเสียสละอย่างแรงกล้า นี่คือบทพูดส่วนหนึ่งของหนังสือสุดคลาสสิกที่กลายมาเป็นละครดังในตอนนี้ครับหนึ่งในร้อยของดอกไม้สด ใครที่ติดตามละครกันอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะอยากรู้ครับว่าเนื้อหาของหนังสือเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกแล้วก็ทำความรู้จักกับเรื่องราวไปด้วยกันครับหนึ่งในร้อยครับเป็นนวนิยายรักโรแมนติกคลาสสิกเมื่อกว่าร้อยกว่าปีก่อนครับ ถึงแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องแล้วก็ตัวละครเนี่ยกลับยังคงเป็นที่รักของคนอ่านจนถึงปัจจุบัน หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีการสร้างเป็นละครเนี่ยอยู่หลายครั้งครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราก็ได้เห็นเวอร์ชันใหม่ที่มี YayaUrassaya แล้วก็ต่อธนภพเนี่ยมาแสดงนำในละครช่อง 3 ด้วยครับ เนื้อเรื่องย่อของหนึ่งในร้อยเนี่ยก็จะเริ่มต้นจากชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่ง ก็คือนางเอกเนี่ยเกิดมาในครอบครัวชั้นสูงครับ แต่ว่าต้องกลับพบเจอกับความท้าทายในชีวิตเนี่ยเมื่อพบกับเหตุการณ์ที่ทำให้เธอต้องต่อสู้แล้วก็ผ่านอุปสรรคมากมายครับ ในเรื่องเนี่ยจะมีการเริ่มเล่าเรื่องราวทางฝั่งนางเอกครับ พี่ชายของเธอเนี่ยมีหลายคนครับ แล้วก็พยายามที่จะหาคู่ครองให้เธอครับ แต่ในขณะที่เธอเองเนี่ยก็ไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษครับ มีแต่เพียงสังเกตแล้วก็สนใจในตัวพระเอกเนี่ยเป็นครั้งคราวครับ ขณะที่ตัวฝั่งพระเอกเองเนี่ยพระเอกเนี่ยเป็นลูกคนโตครับ น้องชายของพระเอกเนี่ยชอบนางเอกครับ พระเอกเนี่ยตามเนื้อเรื่องในหนังสือเนี่ยก็สังเกตเห็นนางเอกเนี่ยเป็นพักๆครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนัก พระเอกเนี่ยชอบจันทรอยู่ จันทรเนี่ยคือนางเอกรองของเรื่องครับ ซึ่งพระเอกเนี่ยมองว่าจันทรเนี่ยมีบุคลิกบางอย่างที่คล้ายกับตนเองมากกว่าครับ ซึ่งในจุดต่อมาเป็นจุดที่มีความน่าสนใจครับ เราจะวิเคราะห์ตัวละครแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจกันครับ โดยตัวละครหลักทั้ง 4 ตัวละครก็คือพระเอกนางเอกแล้วก็พระรองแล้วก็นางรองในเรื่องครับ มาที่ตัวละครเอกของเรากันก่อนครับก็คืออนงครับ อนงเนี่ยคือนางเอกของเรื่องที่นำแสดงโดย YayaUrassaya ครับ ในหนังสือเนี่ยเธอจะมีบุคลิกที่เป็นผู้หญิงหัวสมัยใหม่ แล้วก็เธอเองเนี่ยมีความคิดความอ่านที่เด่นชัด กล้าคิด กล้าพูด กล้าแสดงออก ในขณะเดียวกันเนี่ยก็แฝงความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ความอ่อนโยนไว้ด้วยครับ เราได้เห็นในหลาย ๆ ซีนในหนังสือเนี่ยที่เราได้เห็นความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ความอ่อนโยนของนางเอก อีกทั้งเนี่ยการแสดงออกของนางเอกที่มีต่อพระเอกเนี่ยก็เป็นไปด้วยความอ่อนโยนอย่างมากๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยงานอดิเรกของนางเอกเนี่ยก็คือเขียนไดอารี่ครับทำให้เราได้เห็นถึงคงความมีเสน่ห์บางอย่างของการระบายความรู้สึกได้อย่างน่าสนใจครับ ในขณะที่ตัวพระเอกก็คือคุณพระวิชัยเนี่ยนำแสดงโดยต่อธนภพเนี่ยในเรื่องในหนังสือได้บรรยายทำให้เราได้เห็นว่าคุณพระเนี่ยซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องเนี่ยมีการคิดวิเคราะห์เชิงเหตุผลที่ดีครับ เป็นคนคมในฝัก มีความคิดที่ไม่ค่อยหัวสมัยใหม่มากนักครับทำอะไรก็จะเป็นในตามกรอบ แล้วก็ยึดถือความถูกต้องเป็นสำคัญครับ เป็นที่พึ่งพาได้ของผู้อื่นทั้งครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างครับ พระเอกด้วยความเป็นลูกคนโตครับทำให้ต้องสื่อสารกับคุณแม่โดยตลอด ในขณะเดียวกันน้องๆเองเนี่ยก็มีหลาย ๆ อย่างที่ต้องการให้พระเอกเนี่ยช่วยเหลืออยู่เสมอครับ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้แสดงออกให้เห็นถึงเรื่องของการตัดสินใจ ได้อย่างมีเหตุผล แล้วก็ตัดสินใจได้อย่างอยู่ในกรอบตามที่พระเอกนั้นถนัดครับ ต่อมาคือพระรองครับ พระรองเนี่ยชื่อว่าคุณชัดนำแสดงโดยมีนพีรวิทย์โดยบุคลิกเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่วางแผนครับทำอะไรเนี่ยตามใจที่อยากทำครับ นึกอยากทำอะไรก็ทำครับ นึกถึงผลที่ตามมาเนี่ยไม่มากนัก เป็นคนที่รักสนุก แต่ก็แฝงไปด้วยความจริงใจครับ ถ้าสรุปก็คือเป็นคนสบายๆ ไม่คิดอะไรมากครับ แต่ก็ยังแฝงไปด้วยความจริงใจครับ ส่วนนางเอกรองของเราในเรื่องก็คือจันทรครับ ตอนนี้เนี่ยนำแสดงโดยในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยคือหลิงหลิงคองครับ ในเรื่องเนี่ยก็จะบรรยายความงามของเธอที่ทั้งพระเอก แล้วก็พระรองเนี่ยก็ต่างชอบเธอครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยบุคลิกก็มีความเรียบร้อยเข้าใจง่าย พูดจาไพเราะครับ มีท่าทีที่สุภาพต่อผู้ใหญ่ บทบาทแล้วก็คำพูดของเธอในหนังสือเนี่ยก็ไม่ได้มากนักครับ ถ้าเทียบกับตัวละครอื่น แต่เราก็ได้เห็นการตีความที่น่าสนใจผ่านละครเนี่ยทางช่อง3ครับ ส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยทั้งคุณแม่ของพระเอกเนี่ยก็พยายามจับคู่น้องของพระเอกเนี่ยกับผู้หญิงคนอื่นครับ มีประเด็นที่น่าสนใจทั้งเรื่องของการควบคุมอารมณ์ การพยายามยึดถือความคิดของตนเองเป็นอันถูกต้องครับ อีกทั้งเนี่ยการดูแลลูกเนี่ยทั้งการดูแลพระเอกแล้วก็การดูแลพระรองเนี่ยเราได้เห็นมุมมองบางอย่างที่อาจจะเป็นเรื่องของการรักลูกเนี่ยเท่ากันหรือไม่ครับ ซึ่งแม่พระเอกเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มีมิติที่น่าสนใจครับ อีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับก็คือคุณประสิทธิ์ คุณประสิทธิ์เนี่ยเป็นพี่ของนางเอกครับ ในละครเนี่ยเราจะเห็นตัวละครนี้มีเสน่ห์มากๆครับ ทั้งการพูดการจา แล้วก็ที่เราเห็นในละครเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าคุณประสิทธิ์เนี่ยเชียร์ต่อธนภพให้กับญาญ่าเนี่ยมาโดยตลอด ซึ่งในหนังสือเองก็ไม่ได้ต่างกันครับ แม้ว่าการสื่อสารของคุณประสิทธิ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าจิตใจที่ต้องการที่จะให้น้องของตนเองเนี่ยได้เจอคนที่น้องของตนเองรักเนี่ยก็ยังเหมือนกันทั้งในคอนเซปต์ของละครแล้วก็คอนเซปต์ของหนังสือครับ ความโดดเด่นที่ทำให้หนังสือหนึ่งในร้อยเนี่ยมีความโดดเด่นเหนือกว่าหนังสือรักหลายๆเล่มเนี่ยก็คือว่าการที่ผู้เขียนเนี่ยสามารถเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรักในบริบทของสังคมไทยในสมัยนั้นเนี่ยได้อย่างลึกซึ้งครับทำให้เราเนี่ยเข้าใจถึงค่านิยม วัฒนธรรม แล้วก็ชีวิตของคนในยุคนั้น แล้วก็ยังมีความแฝงถึงข้อคิดในเรื่องของการเสียสละ การรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งทำให้หนังสือเล่มนี้ยังคงผ่านยุคผ่านกาลเวลามาจนถึงปัจจุบันครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยได้ติดตามละครเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าละครเนี่ยได้นำเสนอความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของตัวละครได้เป็นอย่างดีครับ แม้ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาบางส่วนไปบ้างให้เข้ากับยุคสมัย แล้วก็มีการสอดแทรกบริบทงานของพระเอกแล้วก็นางเอกเข้าไป แต่ว่าเนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็ยังคงความเคารพต้นฉบับ และสามารถทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกผูกพันกับตัวละครได้อย่างลึกซึ้งครับ ซึ่งบางคนก็คงถามครับว่าใครควรจะอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ ผมคิดว่าใครที่กำลังตามหาหนังสือแนวความรัก หนังสือคลาสสิก บริบทไทยในช่วงเกือบ100 ปีก่อนเนี่ย ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้มีความน่าสนใจในตัวเองครับ ทั้งการบรรยายเนื้อเรื่อง ตัวละคร แล้วก็การใช้ภาษาครับทำให้เราเนี่ยได้อ่านเพลิดเพลิน แล้วก็สนุกไปกับเนื้อเรื่องได้อย่างไม่ยากครับ อีกทั้งเนี่ยผมคิดว่าใครที่กำลังติดตามละครอยู่แบบผมเนี่ย เมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้ไปด้วยเนี่ย ผมมั่นใจเลยครับว่าจะทำให้คุณเนี่ยดูละครสนุกขึ้นอย่างแน่นอนครับ ช่วงสุดท้ายครับ สรุปกันเลยครับว่า1ในร้อยเนี่ยไม่ใช่แค่หนังสือโรแมนติกธรรมดาครับ แต่ยังคงเป็นผลงานที่สะท้อนถึงคุณค่าของชีวิต แล้วก็ความรักที่ยืนยาวครับ เป็นหนังสือที่ผมคิดว่าควรค่าแก่การอ่าน ไม่ว่าจะเป็นฐานะผลงานคลาสสิก หรือจะเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตครับ หากใครยังไม่ได้อ่านเนี่ยผมขอแนะนำให้ลองหามาอ่านดูนะครับ แล้วคุณเนี่ยจะหลงรักหนังสือเล่มนี้เหมือนผมแน่นอนครับ ช่วงท้ายนี้ครับ ใครดูคลิปนี้จบ เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ หรือว่ากำลังดูละครอยู่ สามารถพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าคุณเนี่ยชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามครับ เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวหนังสือดีๆในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้เราช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมเนี่ยคงลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ